ถึงแม้ว่าหลายๆ คนอาจจะไม่สนใจเรื่องการเมืองต่างประเทศนะครับ แต่แอดเชื่อว่าชายผู้นี้เนี่ยเพื่อนๆทุกคนก็ต้องรู้จักกันดีกับโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีที่ทำให้เวทีการเมืองสหรัฐเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับเวทีตลกกันเลยทีเดียว ซึ่งพี่แกก็ชอบออกมาสร้างตลกเกรียนๆหรือว่าตลกลายๆที่ทำให้บางประเทศเนี่ยถึงกับต้องเอาเกือกมาก่ายหน้าผากกันเลย จนทำให้หลายๆ คนคิดว่าก่อนที่คนคนนี้เขาจะทำอะไรเนี่ยบางทีเขาใช้สมองบ้างหรือเปล่า ซึ่งเอาจริงๆเขาก็คิดนะครับแล้วก็คิดไปล้ำลึกมากกว่าที่เราจะคาดคะเนถึงด้วย และเพื่อนๆจะต้องอึ้งแน่ถ้าหากรู้ว่าทรัมป์กลัวสิ่งใด ทำไมเขาถึงห้ามไม่ให้คนไปแตะแปรงสีฟันของเขา หรือว่าเขามีกิจกรรมอะไรแปลกๆที่เขาชอบทำทุกเช้า รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ ก็จะมากับเรื่องราวทั้งหมดของความลับทรัมป์ที่น้อยคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้กัน จะมีอะไรกันบ้างเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ กับประวัติเริ่มต้นของโดนัลด์ทรัมป์ครับ โดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาเป็นลูกชายคนที่ 4 ในบรรดา 5 ของครอบครัวทรัมป์นะฮะซึ่งเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่ก้าวร้าวแล้วก็กร่างดังที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันเนี่ยแหละนะฮะนั่นเองครับก็เลยทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยตัดสินใจส่งโดนัลด์ทรัมป์เข้าโรงเรียนทหารซะเลย เพื่อที่จะไปขัดเกลานิสัย ซึ่งก็มีผลจริงๆนะครับก็ทำให้เขาเนี่ยมีระเบียบขึ้น แต่มันก็ยังมีซึ่งความ strong และความห้าวหาญอยู่ หลังจากนั้นนะครับที่เขาได้ up level มาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยบักทรัมป์ก็ต้องเลือกเปลี่ยนอาชีพไปเป็นนักศึกษามหาลัยฮะซึ่งเขาก็มีความสนใจอยู่ 2 อย่างนะก็คือสายบันเทิงกับสายธุรกิจจำความชอบ 2 อย่างของเขาตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะมีผลตอนหลัง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบักทรัมป์นะครับเขาก็เลือกสายธุรกิจ ซึ่งทำให้เขาเนี่ยสามารถทำเงินได้เยอะแยะเลยจากการเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับ แต่ถ้าว่าเรื่องราวที่เขาทำไม่สำเร็จเนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันนะ ก็คือพี่แกเนี่ยเคยล้มละลายไปแล้วถึง 4 รอบ แต่ก็ยังลุกขึ้นมาใหม่ได้ ก็นับว่าเป็นด้านดีที่เราควรเอาอย่างเนอะทีนี้เรามาพูดถึงความชอบของประธานาธิบดีทรัมป์กันบ้างดีกว่า ถึงแม้ว่าเขาจะมีเงินมากมายอย่างนี้นะครับ แต่ว่านายกทรัมป์เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกับคนทั่วไปเลยนะ และหนึ่งในสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือ Fast food ฮะ หรือว่าอาหารขยะนั่นเอง จะเรียกว่าถูกครอบงำเลยก็ได้ สงสัยไหมครับว่าทำไมเขาถึงชอบ Fast food ได้ขนาดนี้ มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ เราก็ต้องลองมาฟังเรื่องนี้กันดูครับ เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าก่อนที่พี่ทรัมป์แกเนี่ยจะมีความคิดขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีทวิตถล่มโลกแบบนี้นะครับเขาก็มีความสนใจในด้านการแสดงอยู่ด้วยนะ อย่างที่บอกไปนะครับว่าเขาเคยจะเลือกสายการแสดงด้วย ซึ่งพอเขาประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจแล้วเนี่ยเฮียแกก็แบ่งเวลามาเอาดีทางด้านวงการมายาต่อครับ ก็คือไปมีรายการทีวีเป็นของตัวเองแสดงหนังบ้างอะไรบ้าง ถึงแม้ว่าแต่ละเรื่องที่เขาจะแสดงนี่มันจะออกมาแบบ คว้ารางวัลนักแสดงยอดแย่ไปอะนะ แต่ก็โอเค เพราะว่าโฆษณาที่พี่แกเขาแสดงเนี่ยมันก็ยังดีอยู่ ซึ่งทรัมป์เนี่ยก็นับว่าไปปรากฏตัวอยู่เยอะแยะมากมายในโฆษณาช่วงยุค 80 แล้วก็ 90 นะครับ จะเป็นโฆษณาของพวกร้านอาหาร junk food ต่างๆ ไม่ว่าจะแมคโดนัลล์พิซซ่าสเต็กเป๊ปซี่อะไรแบบเนี้ย แล้วเขาก็ทำได้ดีเสียด้วย ซึ่งมันก็ไม่ได้น่าจะมาจากความสามารถในการแสดงของเขานะครับ แต่น่าจะมาจาก inner ของเขาในการชอบ Fast food นั่นเอง หลังจากที่เขาได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยความชอบนี้นะครับมันก็ไม่ได้หายไปเลยนะ โดยอาหารหลักๆของทรัมป์นะครับว่ากันว่าจะมีอยู่ 4 หมู่ครับก็คือพิซซ่าโคลาแมคโดนัลล์แล้วก็ KFC คือสวนกระแสกับอเมริกันชนในยุคปัจจุบันที่เขาหันมาดูแลสุขภาพกันเลย แต่ว่าทรัมป์ก็ไม่แคร์นะครับ แล้วก็ว่ากันว่าถ้ายิ่งเป็นช่วงหาเสียงด้วยแล้วเนี่ย วิธีการกินของบักทรัมป์นะครับมันก็จะยิ่งแย่ลงไปใหญ่ เพราะนอกจากตารางเวลาที่แบบทำให้เขากินอาหารไม่ตรงเวลาแล้ว ปริมาณอาหารที่เขากินไปเนี่ยมันก็ได้เยอะขึ้นมากอีก แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เขาทำแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำไปเปล่าๆนะ มันมีกลยุทธ์ทางจิตวิทยาแฝงอยู่ด้วยนะ จากคำบอกเล่าของนักยุทธศาสตร์การเมืองนะครับ เขาบอกว่าวิธีที่ทรัมป์ทำเนี่ยเป็นวิธีการอันชาญฉลาดอย่างมากเลย ที่จะเอาชนะใจอเมริกันชนทั้งหลายแหละ เพราะการที่เขากินอะไรแบบนี้นะครับก็จะทำให้ประชากรเห็นว่าเขาเป็นเพียงแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่กินอะไรเหมือนกับประชาชนทั่วไป ซึ่งก็ต่างกับประธานาธิบดีหลาย ๆ คนนะครับที่มีลุคมาดผู้ดียากต่อการเข้าถึง ถ้าจะพูดให้เห็นภาพเนี่ยแอดก็ขอยกตัวอย่างเป็นผู้นำสองคนก็แล้วกันนะครับ คือคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนง่ายๆ กินอะไรก็ได้ส้มตำปูปลาร้าข้างทางก็ได้ กับอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้นำต้องกินสเต็กชั้นดีกับไข่ปลาคาเวียร์สุดหรูเลย ถ้าเป็นเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะรู้สึกเข้าถึงผู้นำคนไหนมากกว่าครับ เชื่อว่าคงต้องพูดถึงผู้นำคนที่หนึ่งมากกว่าถูกไหมเพราะว่าเขานะครับก็มีอะไรที่เหมือนกับชาวไทยบ้านๆทั่วไปนั่นเอง เช่นเดียวกับอเมริกันชนครับที่คงจะไม่มีอะไรมีความเป็นอเมริกันเท่ากับแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็ Fast food ได้อีกแล้ว แต่จริงๆแล้วนะครับมันก็ยังมีเหตุผลอีกบางอย่างอยู่ ซึ่งก็มาจากนิสัยแปลกๆของประธานาธิบดีทรัมป์นั่นเอง ก็คือทรัมป์นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่กลัวตายอย่างมาก คือแม้กระทั่งตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ยังบอกว่าเขาเป็นคนที่มีความจิตในตัวเองหลาย ๆ อย่างเลยแหละ นั่นก็คือเขาเป็นคนที่กลัวการลอบสังหารโดยการวางยาครับ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าหากเขากินอาหารแบบไปกินหรูๆตามร้านที่ต้อนรับลูกค้าแบบดีๆ รู้นิสัยรู้ข้อมูลว่าลูกค้าจะมาเวลาไหนจะเอาอะไรนะ ก็อาจจะมีผู้ไม่หวังดีครับ สามารถตระเตรียมแผนจะมาวางแผนฆ่าเขาล่วงหน้าได้ แต่กลับกันฮะถ้าหากเขาเลือกกินแมคโดนัลล์เนี่ยก็จะไม่มีใครรู้เลยว่าเขาอยากจะไปกินที่ไหนในวันนั้น เพราะว่าแมคโดนัลล์นะครับมันมีหลายสาขามาก หิวตรงไหนอยากจะสั่งตรงไหนก็คือสั่งได้เลยทำให้เขาสามารถมั่นใจได้ว่าอาหารที่เขาได้รับมานะครับจะไม่มีเวลาเพียงพอที่จะมาตระเตรียมวางแผนวางยาพิษลงอาหารของเขาฮะ เป็นไงฮะ ฟังดูนี่ก็เป็นตรรกะความคิดที่ดูกลับตาลปัตรกับคนทั่วไปเลยใช่ไหม ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยน่าจะคิดว่าถ้าร้านอาหารใหญ่ๆหรูๆก็น่าจะใส่อาหารที่มีคุณภาพดี แต่ทรัมป์นะครับเขามองไกลไปกว่านั้นเขามองว่าแมคโดนัลล์เนี่ยเป็นร้านอาหารที่แบบใหญ่กว่าร้านพวกนั้นอีกคือมันมีแบบไปทั่วโลกไง ดังนั้นนะครับเขาจึงจำเป็นจะต้องควบคุมอาหารให้มันแบบเหมือนกันเป็นมาตรฐานทั่วโลกนั่นเอง แต่ถ้าว่าความประสาทหลอนของทรัมป์นะครับมันก็ยังไม่ได้หยุดแค่นี้นะ มันได้ up level ขึ้นมาอีกหลังจากที่ทรัมป์นะครับเขาได้กลายมาเป็นประธานาธิบดี คือเขายิ่งกลัวว่าจะมีคนมาฆ่าเขาในทางอื่นได้อีก ว่ากันว่าหลังจากที่เขาได้ย้ายเข้ามาอยู่ใน White House แล้วนะครับ พนักงานทุกคนเนี่ยก็จะไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องของสำคัญส่วนตัวของเขาอย่างเด็ดขาด อย่างเช่นพวกแปรงสีฟันอะไรพวกนี้ฮะที่เขาต้องใช้กับร่างกาย เพราะว่าเขากลัวว่าจะมีคนมาวางยาอยู่ในนั้น และแล้วเราก็มาพูดถึงเรื่องราวหลังจากที่ประธานาธิบดีทรัมป์เขาได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าภาพที่เรามักจะเห็นนะครับก็คือทรัมป์เนี่ยอยู่บนโพเดียมเสร็จแล้วก็ยิงคำพูดซึ่งทลายจิตใจของหลายๆ คนแบบโผงผางอย่างที่สุดใช่ไหมครับ ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ปากกว้างแล้วก็พูดเสียงดังนะ แต่ทว่าทักษะในการใช้ภาษาของเขานะครับว่ากันว่ามันมีน้อยนิดมากเลย โดยศาสตราจารย์ทางด้านภาษาแห่งมหาลัยเพนซิลเวเนียนะครับเขาได้ทำการสังเกตเวลาที่บักทรัมป์ของเราเนี่ยพูดออกไป ตอนที่จะกล่าวสุนทรพจน์แต่ละคำหรือว่าตอนที่จะพูดอะไรในการเมืองแบบนี้นะครับ ซึ่งศาสตราจารย์คนนี้เนี่ยเขาก็บอกว่ามันไม่ค่อยจะมีอะไรที่สร้างสรรค์สักเท่าไหร่ อันนี้นะครับก็ไม่ได้หมายถึงเนื้อหานะ แต่หมายถึงระดับคำพูดที่เขาใช้ครับ เพราะว่าคำส่วนใหญ่ที่ทรัมป์ใช้พูดเนี่ยก็จะเป็นคำที่แบบง่ายๆ สั้นๆ มีแค่หนึ่งพยางค์อะไรเช่นนี้ อย่างเช่น I you me money win wrong big great หรือว่า fake news อะไรพวกนี้ครับ ซึ่งในบรรดาคำทั้งหมดที่เขาใช้มานะครับ ว่ากันว่าคำที่เขาชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือคำว่า I กับ Trump ซึ่งเขาแบบพูดบ่อยมาก แต่ถึงแม้คำศัพท์ต่างๆจะน้อยนะครับ มันก็มีสิ่งหนึ่งที่เขาสามารถสื่อออกมาได้ดีเลยนั่นก็คือมือครับ สังเกตว่าเวลาทรัมป์พูดเนี่ยมือก็จะแบบไปเรื่อยเลย ว่ากันว่ามือของเขานะครับสามารถบอกอะไรได้ดีกว่าคำพูดของเขาเสียอีก ว่าอารมณ์ของเขาเป็นยังไงเขามีความคิดจะทำอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเป็นคนนิวยอร์กหรือเปล่า เพราะว่าเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของคนนิวยอร์กนะครับเวลาพูดเนี่ยเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้ครับมือไม้ต้องไปหมดเลย แต่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่ามือแต่ละอย่างของทรัมป์เนี่ยมีความหมายอะไรก็ลองไปหาพวกบทความที่เขาเขียนหรือว่าวิดีโอที่เขาอธิบายกันนะครับก็หนุกดี คือถ้าจะให้แอดมาเล่าทีละอย่างนี่มันคงจะทำได้อีกคลิปหนึ่งเลยทีเดียวละเอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับเรื่องแปลกๆอย่างอื่นของทรัมป์กันบ้างดีกว่า จากคำศัพท์ต่างๆที่ทรัมป์จะใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น I me และทรัมป์เนี่ยเราก็น่าจะพอเดาออกนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความชาบูชาบูบูชาตัวเองซะขนาดไหน นั่นก็เลยทำให้เป็นที่มาของนิสัยแปลกๆในยามเช้าของทรัมป์ครับ โดยสำนักข่าว Business Insider นะครับเขาก็ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมตอนเช้าของทรัมป์ว่าทรัมป์เนี่ยมักจะเป็นคนที่ชอบตื่นมาตอนเช้าประมาณ 6 โมง หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะมากินอาหารเช้าพร้อมๆกับหนังสือพิมพ์ที่กองอยู่เป็นตั้งเลย ซึ่งหนังสือพิมพ์เหล่านี้นะครับมันก็จะได้รับคัดเลือกมาจากผู้ช่วยของเขาและ ซึ่งรู้ไหมเขาคัดเลือกอะไร คัดเลือกข่าวที่เกี่ยวข้องกับตัวทรัมป์เองครับ เพราะว่าทรัมป์นะครับมักจะชื่นชมกับข่าวอะไรที่เขียนถึงตัวเอง และเขาเนี่ยก็จะตรวจสอบอยู่ตลอดว่าในข่าวเนี่ยมันเขียนถูกต้องหรือไม่ถูกต้องอะไรไหมแหมช่างเป็นคนที่มีตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาลจริง ๆ นอกจากนั้นนะครับเขาก็มักจะชอบเก็บวิดีโอเรื่องราวถ่ายทอดสดต่างๆครับที่เกี่ยวกับความสำเร็จที่เขาได้ทำไปเอามาเปิดดูวนแล้วรอบแล้วรอบเล่าเนี่ยฮะเพื่อจะรู้สึกชื่นชมกับความสำเร็จของตัวเองอยู่เสมอ แต่ถ้าหากมีข่าวไหนในเช้านั้นเนี่ยไม่ถูกใจหรือว่ามีข่าวไหนเขียนไม่ถูกต้องนะครับเฮียทรัมป์แกเนี่ยก็จะโวยวายทันทีเลย ดังที่เรารู้กันนะครับว่าเขามีนิสัยที่ชอบทวิตเตอร์ถล่มโลกกันเลยทีเดียว ครั้งหนึ่งนะครับทรัมป์เคยฟ้องร้องนักเขียนคนหนึ่งด้วย ซึ่งเหตุผลที่เขาฟ้องร้องเนี่ยเดี๋ยวลองมาฟังกันดูดีกว่า คือในหนังสือนะครับเขาเขียนบอกว่าทรัมป์เนี่ยเป็นคนที่รวยมากมีตังค์เป็นร้อยล้าน พอทรัมป์เห็นแบบนี้ก็โกรธเลยครับ ฟ้องทันทีเลย เพราะว่าตอนนั้นเองเนี่ยเขามีทรัพย์สินอยู่ถึงพันล้านดอลลาร์ครับ ก็อารมณ์ประมาณแบบรู้สึกไม่พอใจว่ามาโดนเหยียดหยามความมั่งคั่งของตัวเองไปลดหลั่นจากพันล้านให้เป็นร้อยล้านมาครับ ก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยไปฟ้องศาลจะเอาผิดกับนักเขียนคนนั้นครับแต่ว่าแหมเหตุผลที่พี่แกเอามาฟ้องนี่มันก็ช่างแบบนะนักเขียนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรจะไปกล่าวหาทรัมป์ซะด้วยผลก็คือคดีนี้นะครับก็เลยโดนผู้พิพากษาเนี่ยเทไปครับเอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับอีกเรื่องหนึ่งของทรัมป์กันดีกว่าฟังจากเรื่องนิสัยการรักใน junk food ของทรัมป์นะครับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงจะต้องคิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่รักสุขภาพตัวเองอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมฮะแต่เชื่อหรือไม่ครับว่านอกจากความรักที่เขามีต่อ junk food ทั้งหลายแหละเนี่ยทรัมป์เขามีนิสัยสุดโต่งอีกแง่หนึ่งในด้านสุขภาพนะคือเขาเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลยครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็น่าจะมาจากการที่เขาเคยเห็นพี่ชายของเขาอะฮะต้องจากไปเมื่อตอนอายุอย่างน้อยก็คือประมาณ42ปีเท่านั้นเองคือทรัมป์นะครับได้บอกว่าพี่ชายของเขาเนี่ยเป็นคนที่ติดเหล้าอย่างมากและตอนที่ตายเนี่ยมันก็ดูสภาพที่แบบทุลักทุเลทรมานอย่างมากซึ่งเขาก็ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้นครับดังนั้นนะครับทรัมป์เองก็เลยเป็นคนที่แบบไม่สูบบุหรี่แล้วก็ไม่ดื่มเหล้าเลยแต่ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ยังไงก็ตามนะครับเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่ห้ามให้คนอื่นดื่มแอลกอฮอล์นะเพราะว่าในปี 2006 นะครับโดนัลด์ทรัมป์ก็เคยออกผลิตภัณฑ์หรูผลิตภัณฑ์หนึ่งครับเป็นเหล้าวัดก้า high class ราคาแพงที่ราคาขวดนึงเนี่ยปาไปเกือบๆ 20,000 กว่าบาทเลยทีเดียวแต่ทว่ามันก็ต้องเลิกผลิตไปในอีก5ปีต่อมาครับเพราะว่ามันขายไม่ดีก็แง่ละขวดนึงนี่เยอะกว่าเงินเดือนแอดอีกนะเนี่ยนอกจากจะกลัวถูกวางยาและกลัวพิษสุราเรื้อรังนะครับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขายังเป็นคนที่กลัวเชื้อโรคแบบสุดๆอีกด้วยนะซึ่งก็ดูจะสวนกระแสท่าทีที่เขามีต่อโควิด -19 เนอะซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็ได้ถูกพูดถึงอยู่ในหนังสือของเขาตั้งแต่ปี 1997 แล้วนะที่ตัวเขาเองเนี่ยได้ออกมาบอกว่าเขาเป็นพวก germophobia ก็คือพวกที่แบบผวาต่อเชื้อโรคอะฮะในหนังสือของเขานะครับเขาได้บอกว่าเขาเป็นคนประเภทที่ต้องแบบล้างมืออยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเพราะว่าการล้างมือเนี่ยมันจะทำให้เขารู้สึกดีแล้วก็ปลอดภัยครับ แต่ทว่าจากข่าวล่าสุดที่ออกมานี่ก็รู้สึกว่าเขาจะไม่ปลอดภัยแล้วนะฮะเอ๊ะหรือว่ามันจะไปตรงกับเรื่องราวของคำสาปประธานาธิบดีที่แอดเคยเล่าไว้แล้วที่ว่าจะต้องมีประธานาธิบดีตายทุกๆกี่ปีกี่ปีเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากฟังเรื่องนี้นะครับก็ไปฟังได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่แอดให้ไว้เด้อส่วนใครที่มี fan art สวยๆนะครับก็สามารถส่งมาได้ตลอดที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย